เอาวันนี้พากันทำอะไรอีก โอ้ จานสนเป็นอะไรเนอะ คุมขมับตั้งแต่เช้าเลย โอ้เช้าไรกินข้าวเที่ยงบ่ายแล้ว ครับสวัสดีครับเช่นเคยครับไม่อยู่กับทีมงานครับผม ก็พากันทำอะไรเปลี่ยนบูทวะ โอ้ดูเขาใส่กระถาด้วย เอาแก๊สตัดแล้วก็ใส่กระถาไปด้วยให้ตีออกง่ายๆหน่อย วันนี้ผมมานี่เขารายงานผมว่าอะไรอารมณ์เสียพากันอารมณ์เสียแต่เช้า แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุอะไร บอกว่า พากันหมดเงินไปพันกว่าบาท ไม่รู้อะไรนะไม่รู้เกิดเหตุอะไร
เกิดภาพตอน
<laughs> เกิดเหตุอะไรอาจารย์สน อาจารย์สนรายงานหน่อยที่เกิดเหตุอะไรอ่ะ ฮะ
ช่างใหญ่ลืมปิดน้ำมันเครื่อง
ช่างใหญ่ลืมปิดน้ำมันเครื่อง
น็อต
ช่างไหนช่างชูใช่ไหม ช่างชูเนี่ย คุยกันอยู่คุยกันว่า เติมน้ำมันเครื่องลืมปิดอ่างเนี่ย
ไม่ลืมปิดน็อตกรอง
ลืมปิดน็อตกรอง โอ้ดูสิครับหลักฐาน <laughs> ไอตอนผมมานี่แห้งเนี่ย โอ้ดู เอาน้ำมันเครื่องมา ลืมปิด อืมลืมปิดไม่เป็นไรครับ คนเราย่อมมีการผิดพลาดกันได้
แล้วผิดพลาด
อย่างเขาบอกว่าผิดพลาดขออภัย ผิดใจอย่าได้ว่า
พลาดแต่คนลืม มันลืมจริงๆแต่เรียบร้อย
<laughs> เออคนลืมใช่ไหม เออ
รัดแล้วแต่มันไม่ถึง
เออ รัดแล้วแต่ไม่ตึง พอติดเครื่องปุ๊บแรงดัน ดันออกนานมาแล้ว รถคันขาว ถ้าผมมาเร็วกว่านี้นี่เสร็จแน่นอน
ตามขึ้น
ถ้าไปได้นั่งเบาะขวาก็เบาะซ้าย <laughs> ถ้าลงมาปุ๊บแกต้องว่าผมเลยถือแต่กล้องคอยดูเด้อ คอยดูเด้ออาจารย์สนเด้อ อาจารย์ชูก็ได้
พี่เอารถเข้ามานะ
เอาอีกแล้ว มาปุ๊บก็ถือแต่กล้องเออ
เออส่วน ตู้เขามิดที่รถปุ๊บ
มาไม่เคยเห็นช่วยงานไรเลยมาถือแต่กล้อง เมื่อวานช่างเหลานะเป็นคนตัดตัดโซ่นะวันนี้ก็เลยให้จารย์ชูเขา ระดับปรมาจารย์ <laughs> โอ้น้ำแข็งชนกันอีกแล้ว <laughs> เรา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 เอาน้ำแข็งใส่ทิก นี่ ตอนเที่ยงให้กินโค้กตอนเย็นให้กินเหล้ากินเบียร์ อู้นั่น
มันรอนี่นะ รอนี่ มันซึม
รอดนะบ้าน
ฮะ
มาเกณฑ์เลย
อืม
ฮะ
นี่
บอมอยู่
ต้องดาวนี่
จะให้รองอันนี้มันต้องถอดตัวนี้นี่
นี่เอาตัวนี้ นี่สลัก เราเกเจมาเนี่ย
ต้องเสียแบบประกับหมด
หืม
จ้าง
เสียมันแล้ว อืม
ไอไอไอ
เบียร์โมดอย่างนี่บ่ด่า
ไอไอยางที่เขาไอที่เขาโค่นเหมือนกับสายรัดนั่นนะ
ไม่ที่เสียบอย่างนี้นะมันไม่อยู่
นั่นแหละไม่ไม่อยู่ป่ะ
มันกระแทกมันกระแทกแรงหนึ่งเนี่ย
อืมกระแทกมันขาดเลยป่ะ
อ่า
ดอกทางไฟ
อืม
พอตัวนี้ นี่เราโยมเกมตอนนี้เหรอ ตัวนี้
ถอดครอบแล้วก็ถอดไอ้นี่ออกด้วยไม่ใช่นี่
ดึงสลักนี่ออก
นี่น่ะนี่น่ะตัวล่างนี่น่ะ
ไหน
เนี่ยตัวล่างเนี่ยต้องเอาออกเลยนะ
ดึงไงสลักนี่เหรอใช่
ใช่ไหม
ถ้าเสียบแผ่นชิ้น
งานใหญ่ครับวันนี้งานใหญ่ ต้องหิ้วไหม ฮะ ต้องหิ้วไหม
นี่
จะมามีอยู่หรอ
ฮะ
นี่อะไร
หิ้วหิ้วเนี่ยหิ้วอ่ะหรือไม่ต้อง เออต้องหิ้วไหม หรือเอาไอ้ตัวนี้ค้ำมันก็นั่นเลย
หืมหิ้วไหน
นี่หิ้วอันเนี้ย
ไม่ดึงแค่รองแค่ฝั่งเดียวเอง อืม
งานใหญ่ครับ
ก็ต้องสตาร์ทตู้เนาะ
โอ้จาระบีหมดแล้วตัวนี้ ไปเอาไปลังเปล่า ยกให้
<laughs> ยังไม่เป็นไร
โอ้พี่ชูขุดจนฟันระเบิดเลย แล้วเราเราลองเสียบมือ เข้าไหมเข้าไหมเข้าเออไปอยู่
ปึ๊บ พอดี
เจ็ดสิบห้า
มาซาสลักนู่นนี่ตุ้ย
นะ
สลักนู่นมีสายสันเวีย
อ่า
มันเอาหนักหกสิบสาม ដាក់ទូលំទី
อืม ก็หกสิบห้าไง
ว่า
ใช่ ตอนนี้หกสิบห้าหมด
โอ้งานใหญ่งานใหญ่
ใหญ่ตรงไหน
ใหญ่มาก เมื่อวานเมื่อวานใหญ่กว่านี้อีกแต่วันนี้มันค่อยใหญ่เท่าไหร่ เจบูทมันก็อยู่ยังสวยอยู่เนาะมันยังไม่ลบลายเลยเนาะ
แกงขวานสิ
ใช่ไหม แต่ปกติ
นี่ไง นี่ไงมันกินนี่มันกินอย่างเงี้ยเนี่ยเทก
ปกติมันลบลายอะ
เห็นไหม เนี่ยพี่ดูไหมเนี่ย
ครับนั่นแหละ
มันหมดแล้วเนี่ย
ดูลายลายมันยังอยู่
อ๋อก็ตอนนี้มันไม่ได้กินนี่ไงมันกระแทกนี่ไง
ไง อืม
อืม เนี่ยดูอ่ะ
นั่นแหละ
จับได้อะไรอะไรเลย มันได้ใจนะ เนี่ยต้องมีอะไรเกาะตี นี่เลย
ได้ไหม ระดับปรมาจารย์ครับไม่ใช่ธรรมดา โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ่อนอ่อน บูดเลย
ทะเลาะกัน ทำงานด้วยกันเนี่ย
ได้ทะเลาะของหัวเราะ โว้ ขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว
มาคนเล็กจริง
อืมเราก็บอกว่าเอาก่อนเล็กตียังออก เออ เออ
ความนิดนึง
<laughs>
บุญเนี่ย
มาเกือบหลุดแล้ว
ต้องการอะไร
<laughs> หรือเองจะซื้อบูท
ต้องการซื้อบูธ
<laughs> ต้องการซื้อบูทเหรอ
ร้อนนะ โอ้นี่สเตย์เลย เตย์ปรมาจารย์เลย
เอออันเล็กๆอันเล็กเนี่ย ผมลากรถใครดอก แล้วผมก็เอาของเขามาเลย <laughs> อยู่ในงานคาราบาว ลากขึ้นปุ๊บผมเก็บใส่อันนี้มาเลย
นั่นแหละชอบมวยของเขา
ไม่ได้ขโมยก็เจ้าของเขาไม่เอา <laughs> เขาเขาไอ้ไอ้ รถเขาขึ้นปุ๊บเขาขับไปเลยไงเดี๋ยวใจเย็น
แกงขวานซิ่ง
<laughs> คอนฟ้าหน้าดำนี่มันธรรมดาเด้นี่
บุญนั่น
ฮะ ก็โดยบันเวียเลิงบานจ้ะ โอ้ย
จุ่มนี่ไอ้
โอ้
อ๋อดองแจ้งบอก
เดี๋ยวเจอมันคลิปหน้าครับ
ตอนนี้ก่อน บน
คลิปสนุกสนานคุยกันเล่นทำงานไปด้วย